สวัสดีค่ะ เจอนิยายเรื่องนึงค่ะ สนุกมากๆเลย อยากจะเอามาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ เรื่องปรารถนารักร้ายค่ะ ตอนที่1นะคะ ค่ำคืนที่ผันผวน เสียงเบสกระหึ่มสั่นสะเทือนพื้นใต้ฝ่าเท้า แสงนีออนวูบวาบสะท้อนบนใบหน้าเปียกชื้นของผู้คน กลิ่นเหล้าคละคลุ้งผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพง จนแทบหายใจไม่ออก ซิมิลัน เดินเข้ามาสั่งค็อกเทลแล้วถือโอกาสนั่งมองดูแสงไฟและผู้คนเงียบๆคนเดียว เสียงทุ้มอบอุ่นดังขึ้นจากข้างกาย เธอหันไปมองชายแปลกหน้าที่เข้ามาทำความรู้จัก
คืนนี้คุณดูไม่ค่อยสนุกเลยนะครับ
ชายหนุ่มลูกครึ่งหน้าตาหล่อเหลา ราวนายแบบ ส่งยิ้มบางให้ ซิมิลันรีบส่ายหน้าช้าๆ แล้วยกแก้วค็อกเทลที่พนักงานยื่นให้ขึ้นจิบ เพื่อตัดความเก้อเขิน ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ฉันแค่ไม่ค่อยคุ้นกับบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่ ชายหนุ่มพูดเย้า พยายามที่จะผูกมิตรต่อ
แต่ผมว่าหน้าตาของคุณ เหมือนเด็กที่เพิ่งหนีพ่อแม่มาเที่ยวเป็นครั้งแรกมากกว่า
คำพูดนั้นทำให้แก้มของซิมิลันร้อนเผา หัวใจสั่นวูบด้วยความเขินอาย เธอรีบเบือนสายตาหนีเขา แต่ดันไปเจอเข้ากับของเหลวเย็นจัด สาดปะทะเข้าใบหน้าอย่างจัง จนความร้อนเผาเมื่อครู่ ดับสนิท
อะไรกันเนี่ย
เสียงกรีดร้องแหลมก้องขึ้น ภายในบริเวณนั้นแทบจะทันที ผู้คนหันขวับมาที่เคาน์เตอร์บาร์พร้อมเพรียงกัน
กล้าดียังไงมาอ่อยแฟนฉัน
หยดเครื่องดื่มเปรี้ยวหวาน ไหลอาบไปทั่วใบหน้า เปลอะเลอะเสื้อสีอ่อนจนแนบเนื้อ แพลวพลาวไฮโซสาวในชุดเดรสหรู ผู้เป็นแฟนตัวจริงของหนุ่มลูกครึ่งคนนั้น ก้าวฉับเข้ามา ใบหน้าสวย ที่แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางจัดจ้าน กลับบิดเบี้ยวด้วยโทสะ ร่างบางของซิมิลันสั่น กลั้นน้ำตาที่กำลังจะไหลด้วยความกลัว และอับอายจนแทบยืนไม่อยู่ จิมมี่ หนุ่มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้า เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋ากางเกง ขึ้นมาซับน้ำบนใบหน้าขาวเผือดอย่างเร่งด่วน พลางต่อว่าแฟนสาวที่อารมณ์ร้อน
พราวผมว่าคุณทำเกินไปแล้วนะ
แพรวพราวยิ้มเหยียด
ก็มันอ่อยคุณนี่คะ พราวเห็นกับตา คนหน้าด้านอย่างเนี้ย ต้องรีบจัดการค่ะ
ซิมิลันมองหน้าแพรวพราว เธอรีบปฏิเสธเสียงสั่น
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ คุณเข้าใจผิด เหรอ ไม่ได้ทำอะไรเหรอ แล้วที่นั่งให้แฟนฉันซับหน้าให้ คืออะไร ฮะ
เสียงตบ ก้องสะท้านจนทั้งบาร์ชะงักงัน ร่างบางของซิมิลันล้มลงไปกับพื้น ท่ามกลางความตื่นตะลึงของทุกคน โลกทั้งใบหมุนคว้าง หูอื้ออึงไปหมด รสเค็มปะแล่มของน้ำตาปะทะกับรสหวานจากเครื่องดื่มที่ใบหน้า ความเจ็บชาที่แก้มแผ่ซ่านยิ่งกว่าความปวดร้าวในหัวใจ เธอพยายามยันกายให้ลุกขึ้นมาใหม่ แต่แรงในร่างแทบไม่เหลือ เพื่อนสาวที่นั่งรออยู่ที่โต๊ะ ได้ยินเสียงโวยวายที่บาร์จึงรีบเดินเข้ามาดู ภาพที่เห็นทำให้เธอกรีดร้องด้วยความตกใจ
ว้าย ตายแล้ว มิลัน
มือทั้งคู่รีบเข้าประคองเพื่อนขึ้นมาจากพื้น แล้วรีบยืนกั้นไม่ให้อีกฝ่ายพุ่งเข้ามาซ้ำ จิมมี่รีบคว้าตัวแฟนสาว ล็อกเอวเล็กๆนั้นไว้กับตัว ทว่าความวุ่นวายก็ยังปะทุอยู่รอบ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น บางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป บางโต๊ะลุกหนีความอึดอัดที่กดทับจนแทบหายใจไม่ออก วินาทีนั้น เสียงตะโกนก็ลั่นขึ้นจากด้านหลัง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หญิงสาวคนนั้น พร้อมเพื่อนสาวอีกสองคน ก้าวพรวดแหวกผู้คนที่มุงดูอยู่ออกเป็นทาง ใบหน้าสวยของมุกรินนั้นเต็มไปด้วยโทสะ
นี่มันอะไรกันน่ะ พวกคุณรุมทำร้ายเพื่อนฉันเหรอ สั่งสอนตั้งหาก จะทำไมฉันยะ ฮะ
มุกรินกัดฟันแน่น เพื่อนที่เข้ามาด้วยรีบเดินไปเกาะกลุ่มกับซิมิลัน
ฉันจะแจ้งความจับพวกคุณให้หมดทุกคนเลย
แพรวพราวไม่ได้มีท่าทีสลดหรือหวาดกลัวแม้แต่น้อย และก่อนที่สถานการณ์จะแย่ลงไปกว่านี้ เสียงสงบแต่เฉียบคม ราวกับคำสั่งที่ใครก็ไม่กล้าขัดดังขึ้น
อย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับคุณผู้หญิง
เสียงซุบซิบของบรรดานักเที่ยวพลันเงียบงัน ชายร่างสูงนั้นก้าวออกมาจากเงามืดของทางเดิน แววตาคมกริบส่องประกายภายใต้ไฟสลัว แค่เพียงก้าวแรก บรรยากาศรอบข้างก็พลันเปลี่ยนไป ความวุ่นวายเมื่อครู่ก็ถูกกดทับด้วยอำนาจบางอย่างที่มองไม่เห็น ซิมิลันเงยหน้า ดวงตาพลาวน้ำตาได้สบกับแววตาคมลึกคู่นั้น หัวใจเธอเต้นโครมครามกว่าครั้งไหนๆ ร่างกายแทบจะลืมความเจ็บปวดไปในวินาทีนั้น
แล้วเพื่อนฉันล่ะคะ ใครจะรับผิดชอบ
มุกรินยังคงแสวงหาความยุติธรรมให้กับซิมิลันเพื่อนสาวของเธอ แพลวพราวตวัดสายตาเฉียงเฉือน
เมื่อกี้บอกอยากแจ้งความใช่ไหม นี่ไง พี่ชายฉัน เขาเป็นตำรวจ เอาเลย แจ้งเลย
มุกรินหน้าถอดสีไปชั่วขณะ ความมั่นใจเมื่อครู่สั่นคลอน ทั้งร้านเงียบงัน เสียงเพลงที่เคยดังกลบแทบไม่ได้ยินเสียง แสงไฟสลัวสะท้อนใบหน้าคมสัน เขามีแววตาคมกริบและจริงจัง ทั้งยังแฝงเสน่ห์ที่ยั่วยวนเกินต้านทาน และนั่นคือครั้งแรกที่ภาวินเปิดเผยตัวต่อหน้าซิมิลันและมุกริน จบตอนที่1ไปแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกใจไม่ถูกใจนะคะ ก็แนะนำกันมาได้ค่ะ หรือใครนะคะอยากจะอยู่ทีมเดียวกันกับมุกริน ซิมิลัน หรือว่าภาวิน ก็แท็กทีมกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในตอนที่2 คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ